ท้าลิขิตพลิกโชคชะตา ตอนที่ 31 เมื่อฟ้าถล่มลงมา เขาอยู่กับนาง เฉินฉางเซิงไม่เข้าใจความหมายของอีกฝ่าย จึงขยับไปหาเด็กสาว พยายามบังนางเอาไว้ที่ด้านหลังอย่างเต็มที่ สีหน้าของบุรุษเผ่าปีศาจเศร้าสลด เพราะการปรากฏตัวของเจ้า ข้าจึงหมดหนทางที่จะสังหารนาง ทำได้เพียงใช้ศาสตราวิเศษและตกตายไปพร้อมกับเจ้า แต่ในเมื่อนี่คือความตั้งใจของท่านกุนซือ ผู้ใดก็ไม่อาจต่อต้าน เฉินฉางเซิงรู้สึกไม่สงบ มือที่กุมด้ามกระบี่กระชับแน่นยิ่งขึ้น บุรุษเผ่าปีศาจยืดตัวลุกขึ้น จ้องมองไปยังเฉินฉางเซิง กล่าวออกมาจากใจ เจ้าหนุ่ม ข้าไม่รู้ว่าเจ้าคือใคร แต่ข้าคิดว่าภายภาคหน้าเจ้าจะต้องเป็นบุคคลที่เยี่ยมยอดอย่างแน่ แต่น่าเสียดายที่ค่ำคืนนี้เจ้าจะต้องตายไปพร้อมกับข้าซะแล้ว กล่าวประโยคนี้จบ เขาก็ชูอาวุธที่ทำจากเหล็กขึ้น กลิ่นอายอันน่าเกรงกลัวอย่างยิ่งสายหนึ่งแผ่ลงมาจากฟ้า แผ่นเหล็กละเอียดจำนวนนับไม่ถ้วนลอยออกมาจากความมืด ม่านไร้รูปร่างที่กั้นแยกโลกทั้งสองเลือนหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่า จากนั้นตาข่ายยักษ์สีดำรูปร่างดุจภูเขาลูกหนึ่งก็ร่วงหล่นลงมายังสำนักศึกษาศาสนาหลวง ตาข่ายควัน ใบหน้าของลั่วลั่วขาวซีด เอ่ยพึมพำออกไป ตาข่ายควันอยู่ในอันดับ 19ของทำเนียบร้อยศาสตราวุธ ศาสตราวิเศษของเผ่าปีศาจ เล่ากันว่าราชาปีศาจองค์แรกเมื่อต้องการล่าสัตว์จะใช้สิ่งนี้แทนตาข่าย เมื่อมันร่วงหล่นลงมา ฟ้าดินจะถูกปิดล้อม ไม่มีสิ่งใดสามารถทำลายได้ แม้แต่กระบี่วิเศษที่เลื่องลือเหล่านั้นก็ไม่อาจทำลายได้ กล่าวกันตามเหตุผล อาวุธเผ่าปีศาจที่แกร่งกล้าเช่นนี้ ควรจะอยู่อันดับต้นกว่านี้ในทำเนียบร้อยศาสตราวุธ อย่างน้อยที่สุดควรจะอยู่หลังจากแส้วิรุณโปรย แต่เพราะผู้จัดอันดับทำเนียบร้อยศาสตราวุธคือหอเทียนจีของเผ่ามนุษย์ จึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกกดให้อยู่ต่ำกว่าความเป็นจริง อีกทั้งสาเหตุที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ก็เป็นเพราะตาข่ายควันเคยได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงมาก่อน ตามตำนานเล่าขาน ชื่อที่แท้จริงของตาข่ายควันคือตาข่ายพญายม แต่ภายหลังได้มีผู้แกร่งกล้าซึ่งมีความสามารถแข็งแกร่งอย่างยิ่ง แข็งแกร่งอย่างยากจะจินตนาการสร้างเลียนแบบขึ้นไม่ให้ซ้ำกับที่อยู่ในมือของราชาปีศาจองค์แรก และถูกเปลี่ยนชื่อเป็นตาข่ายควัน ถ้าหากมันมีคุณสมบัติเหมือนตาข่ายพญายม แค่ใช้ออกก็สามารถทำให้คนที่อยู่ใต้ตาข่ายกลายเป็นความว่างเปล่าไปในทันที ตอนนี้แม้ตาข่ายควันจะได้รับความเสียหายรุนแรง แต่ยังคงสามารถตัดขาดพื้นที่ที่มันปกคลุมออกจากโลกภายนอกได้ และหากนำมันมาใช้ในการโจมตีก็จะต้องสังเวยด้วยโลหิตทั้งหมดและชีวิตของผู้ที่ใช้มัน นี่คงเป็นสาเหตุที่บุรุษเผ่าปีศาจไม่ใช้อาวุธนี้โจมตีตั้งแต่แรกเริ่ม จนกระทั่งเฉินฉางเซิงใช้ถ้อยคำไม่กี่คำปลุกลมฝน ร่างกายของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส รู้ว่าไม่สามารถทำให้ลั่วลั่วได้รับบาดเจ็บจนเสียชีวิตได้ จึงจำใจต้องใช้อาวุธชิ้นนี้ เมื่อถูกบีบบังคับให้ต้องเลือกความตาย ย่อมเป็นธรรมดาที่จะรู้สึกโศกเศร้า ลั่วลั่วมองไปยังตาข่ายสีดำที่ร่วงหล่นลงมาจากฟ้า นางตื่นตระหนกอย่างยิ่ง ใบหน้าขาวซีด นางรู้ว่าตาข่ายผืนนี้คือสิ่งใด รู้ว่าถึงแม้ตาข่ายควันจะมีอานุภาพไม่รุนแรงเท่าตาข่ายพญายมในอดีต แต่คนธรรมดาก็ไม่สามารถต้านทานได้อยู่ดี แม้แต่แส้วิรุณโปรยของลั่วลั่วเองก็หมดหนทางที่จะต้านทาน หอกเทพน้ำค้างพรหมในตำนานอาจสามารถทำได้ แต่หอกเทพน้ำค้างพรหมอยู่ในพระราชวัง ผู้ใดจะสามารถนำมาที่นี่ได้เล่า นางแหงนมองไปยังตาข่ายสีดำ แล้วแทงแส้วิรุณโปรยในมือออกไป ราวกับสายฟ้าฟาด อีกทั้งยังนำพาเสียงคำรามของลมฝนออกไปด้วย แต่กลับได้ยินเพียงแค่เสียงสิ้นหวังเสียงหนึ่ง แส้วิรุณโปรยราวกับอสรพิษที่ถูกอสนีบาตฟาด กระดูกแตกเป็นท่อนๆ วกกลับมาอย่างสิ้นหวัง พลังที่น่าสะพรึงกลัวสายหนึ่งไหลมาตามแส้ ส่งผ่านเข้ามายังร่างกายเล็กบางของนาง เสียงกระอักโลหิตดังขึ้น นางพ่นโลหิตออกจากปาก การต่อสู้ในค่ำคืนนี้สำหรับเด็กสาวอายุเพียง14นับว่าสาหัสสากรรจ์เกินไป นางใช้กำลังที่มีหมดไปอย่างรวดเร็วนานแล้ว เวลานี้นางหมดหนทางที่จะประคับประคองร่างกายแล้ว เบื้องหน้าดำมืดขึ้นทุกที นางใกล้จะสลบสิ้นสติ ภาพสุดท้ายที่มองเห็นก็คือ เด็กหนุ่มผู้นั้นชักกระบี่สั้นออกมา แทงไปยังท้องฟ้าที่มืดมิด กระบี่เล่มนั้นธรรมดาอย่างยิ่ง และยังสั้นอย่างยิ่งด้วย เด็กหนุ่มชูมือขึ้นสูง ชี้กระบี่ไปยังตาข่ายยักษ์สีดำที่แผ่ไพศาลราวกับท้องฟ้าทั้งผืน การกระทำของเขาดูโง่เขลาทำให้ผู้คนรู้สึกเศร้าเสียใจ เพราะระดับความสามารถห่างไกลกันอย่างยิ่ง จึงดูไม่เจียมตัว ทำให้คนรู้สึกผิดหวัง เหมือนกับตั๊กแตนชูขาขวางรถ เหมือนกับไข่นกใบหนึ่งร่วงหล่นลงมาจากหอก้านลู่กระแทกกับพื้นแข็ง ลั่วลั่วเสียใจอย่างยิ่ง ขออภัยอย่างยิ่ง ถ้าหากไม่เป็นเพราะตน เขาคงไม่ตาย ในที่สุดนางพลันสลบไป เสียงฟึบดังขึ้นเสียงหนึ่ง ตาข่ายยักษ์สีดำอันแข็งแกร่งยากจะทำลายได้ พลันเกิดรอยฉีกขาดที่ตรงกลาง ก่อนขยายกลายเป็นรอยขนาดใหญ่ สายลมยามค่ำคืนที่ถูกตัดขาดมาเป็นเวลานาน พลันกระหน่ำลงมากลางตาข่าย สิ่งที่มาถึงพร้อมกันคือ แสงดาวที่แท้จริง ไหลทะลักราวกับน้ำตกก็ไม่ปาน ท้องฟ้าพลันปรากฏก้อนเมฆที่ลุกไหม้โชติช่วงกลุ่มหนึ่ง เมฆสีแดงกลุ่มนั้นไม่รู้ว่าปรากฏออกมาตั้งแต่ยามใด เพียงพริบตาก็พุ่งลงมาท่ามกลางสำนักศึกษาศาสนาหลวง เพียงพริบตาก็พุ่งลงมายังกลางสำนักศึกษาศาสนาหลวง ต้นหญ้าที่อยู่บนสนามหญ้าไหม้เกรียมเล็กน้อย ใบอ่อนของต้นไหวแห้งเหี่ยวม้วนงอ บริเวณนั้นพลันร้อนจัดขึ้น สิ่งนั้นคือกิเลนเมฆแดงตัวหนึ่ง เท้าหน้าของกิเลนเมฆแดงเหยียบย่ำอยู่บนหน้าอกของผู้แกร่งกล้าเผ่าปีศาจซ้ำไปซ้ำมา ได้ยินเสียงกรอบแกรบดังขึ้น กระดูกหน้าอกแตกละเอียดหมดสิ้น โลหิตสดๆพุ่งออกมาอย่างทะลักทลาย ร่างกายลู่ติดพื้นหญ้า ทว่ามือขวายังคงจับอาวุธนั้นแนบแน่น ได้ยินเสียงฟิวดังต่อมา ลำแสงกระบี่ที่เผาไหม้รุนแรงสายหนึ่ง ส่องท้องฟ้ายามราตรีเบื้องบนสำนักศึกษาศาสนาหลวงจนสว่าง แขนขวาของผู้แกร่งกล้าเผ่าปีศาจขาดสะบั้น ปลิวไป พร้อมน้ำพุโลหิตพุ่งเป็นทางยาว ก่อนร่วงหล่นลงในทะเลสาบ บนหลังของกิเลนเมฆแดง คือบุรุษวัยกลางคน สวมเกราะกำบังสีแดงเข้มตลอดร่างกาย ท่าทางเคร่งขรึม มองจากเบื้องสูงลงมายังเผ่าปีศาจเบื้องล่างตน ผู้แกร่งกล้าเผ่าปีศาจกระพริบตาขับไล่ความรู้สึกสิ้นหวัง กล่าวพึมพำ ที่แท้คือเจ้า มิน่าเล่าถึงสามารถทำลายตาข่ายควัน ขุนพลเทพหวีเทียน เสวี่ยสิงชวน ขี่กิเลนเมฆแดงถือดาบเทวาแสงโลหิต เขาได้รับความไว้วางใจจากจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่ง ควบคุมทหารราชวังต้าโจวมานานนับหลายปี ขุนพลเทพทั้ง 38 คนแห่งแคว้นต้าโจว เขาอยู่อันดับที่สอง เยี่ยซือถันลี่ เยี่ยซือถันลี่ เจ้าหลบซ่อนอยู่ในเมืองจิงตูดังคาด เซี่ยสิงชวนจ้องมองชายที่เต็มไปด้วยโลหิตที่อยู่ใต้เท้าของสัตว์พาหนะของตนผู้นั้น ใบหน้าไร้ความรู้สึกเอ่ยว่า แน่นอนเจ้าไม่มีคุณสมบัติให้ข้าตามหา แต่ข้าอยากรู้ยิ่งนักว่า หลังจากเจ้าถูกส่งไปยังกองชำระความ ยังจะไม่ยอมเอ่ยถึงที่อยู่ของชายเสื้อคลุมดำผู้นั้นอยู่อีกหรือไม่ ที่แท้บุรุษเผ่าปีศาจก็มีนามว่าเยี่ยซือถันลี่ เดิมทีเขาก็สิ้นหวังอยู่แล้ว พอฟังประโยคนี้ถึงรู้ว่าเผ่ามนุษย์ได้สืบหาเบาะแสของท่านกุนซือจากตัวเขามาตลอด ความสิ้นหวังยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก โดยเฉพาะเมื่อพบว่าตนเองแม้ฆ่าตัวตายยังทำไม่ได้ อะไรคือผู้แกร่งกล้าที่แท้จริง เสวี่ยสิงชวนก็คือผู้แกร่งกล้าที่แท้จริง อยู่ตรงหน้าเขา เจ้าอยากตายยังไม่อาจกระทำได้ ฟิวฟิวฟิวเหนือสำนักศึกษาศาสนาหลวง มีเสียงแหวกท้องฟ้าดังขึ้นนับไม่ถ้วน ในท้องฟ้ายังสามารถมองเห็นรถม้าบินที่กำลังใกล้เข้ามาด้วยความเร็ว การต่อสู้ครั้งนี้เกิดขึ้นใกล้กับพระราชวังอย่างยิ่ง เมื่อตาข่ายควันถูกทำลาย ก็เป็นธรรมดาที่จะทำให้ผู้คนจำนวนมากแตกตื่น เสวี่ยสิงชวนผู้แข็งกล้าระดับนี้มาถึงก่อนใคร ทหารรักษาพระราชวังที่เหลือรวมถึงยอดฝีมือในพระราชวังก็ทยอยตามกันมา นอกจากนี้ยังมีเงาของคนจำนวนนับไม่ถ้วนข้ามกำแพงมา คนเหล่านี้กำลังมองภาพในสนามหญ้า ตกตะลึงอย่างยิ่ง ไม่ใส่ใจบุรุษเผ่าปีศาจที่เสวี่ยสิงชวนจับกุมอยู่ วิ่งตะบึงตรงไปยังลั่วลั่ว พานางออกมาอย่างรวดเร็ว เสวี่ยสิงชวนรู้ฐานะของคนเหล่านั้นจึงไม่ได้ขัดขวาง สามารถเสาะหาคนตระกูลเยี่ยซือที่เชี่ยวชาญการหลบซ่อนอำพรางพบและยังสามารถจับเป็นได้อีกด้วย เช่นนี้ก็สามารถเข้าใกล้กุนซือเผ่าปีศาจผู้นั้นได้มากขึ้นอีกก้าว นี่ทำให้เขาพึงพอใจอย่างยิ่ง ติดเพียงวาจาก่อนที่เยี่ยซือถันรี่จะสลบไสลไปประโยคนั้น ติดเพียงแค่วาจาก่อนที่เยี่ยซือถันรี่จะสลบไสลไปประโยคนั้น เสวี่ยสิงชวนขมวดคิ้ว เขาชัดเจนยิ่งว่าตอนที่ตนมาถึง ตาข่ายควันผืนนั้นได้สลายไปแล้ว ทหารรักษาพระราชวังเข้ามามัดข้อมือบุรุษเผ่าปีศาจ ลากตัวออกไป ผลลัพธ์ที่น่าเวทนาอย่างยิ่งกำลังรอคอยคนผู้นี้อยู่ กิเลนเมฆแดงย่ำเท้าช้าๆหันกายออกไป เสวี่ยสิงชวนมองไปยังเด็กหนุ่มที่อยู่ไม่ไกล ใบหน้าไร้ความรู้สึกขณะเอ่ยถาม เจ้าเป็นใคร เฉินฉางเซิงจับด้ามกระบี่สั้นแน่น ยังคงไม่เข้าใจอยู่ว่าแท้จริงแล้วเกิดสิ่งใดขึ้น เมื่อได้ยินคำถามนี้เขาจึงตื่นจากภวังค์นำกระบี่สั้นเก็บเข้าไปในฝัก กล่าวตอบว่า ข้าคือศิษย์ของที่นี่ เสวี่ยสิงชวนท่าทางประหลาดใจเล็กน้อย คิดไม่ถึงว่าเด็กหนุ่มที่ไม่สะดุดตาผู้นี้คือศิษย์ใหม่ของสำนักศึกษาศาสนาหลวงที่โจษจันผู้นั้น เขามองแวบหนึ่งก็รู้ว่าเด็กหนุ่มผู้นี้เป็นคนธรรมดา กระบี่เล่มนั้นก็ธรรมดาอย่างยิ่ง ค่ำคืนนี้คงจะเป็นการรับเคราะห์ภัยที่ไม่เกี่ยวข้องกับตนเสียแล้ว แต่นึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะกล้าถือกระบี่สั้นขวางกั้นอยู่เบื้องหน้าบุรุษเผ่าปีศาจผู้นั้น เขารู้สึกชื่นชมเด็กหนุ่มไม่เบา แต่ก็แค่นี้ ไม่มีผู้ใดอยากสนใจสำนักศึกษาศาสนาหลวง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้คนสาปแช่ง มีคนเข้ามาตรวจสอบฐานะของเฉินฉางเซิง กิเลนเมฆแดงเหินลอยขึ้น เหยียบก้อนเมฆทะยานออกไป และหายลับไปทางพระราชวังในเวลาไม่นาน เฉินฉางเซิงที่กำลังถือสมุดรายชื่อชี้แจง แหงนศีรษะมองแวบหนึ่ง เช้าตรู่วันต่อมา ลั่วลั่วตื่นขึ้น ร่างกายของนางเดิมทีไม่เหมือนกับร่างกายมนุษย์ธรรมดาอยู่แล้ว เมื่อคืนแม้นางสูญเสียพลังไปค่อนข้างมาก แต่ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส กำลังวังชาจึงฟื้นคืนดังเดิม แต่นางไม่ได้ลุกขึ้นจากเตียงทันที นางเบิกตากลม จ้องมองลายปักวิจิตรงดงามบนม่านเตียง ครุ่นคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่นางจะสลบไป ภาพสุดท้ายที่มองเห็นทำให้ตะลึงงันเล็กน้อย ตาข่ายยักษ์สีดำร่วงหล่นลงมา ราวกับฟ้ากำลังถล่มก็มิปาน ตอนที่นางคิดว่าตนกำลังจะต้องตายเป็นแน่ นางมองเห็นเด็กหนุ่มคนนั้นมายืนขวางอยู่เบื้องหน้า ถือกระบี่ขึ้นแล้วเดินออกไป บิดานางมักกล่าวว่า หากฟ้าถล่มก็จะมีคนที่ร่างกายสูงกว่ามาค้ำยันฟ้าแทนเจ้า ประโยคนี้ทำให้นางไม่ยินดีนัก ด้วยคิดว่าบิดาหยอกล้อที่นางเตี้ย แต่ตอนนี้นางกลับยินดีที่ตนเองแม้เติบโตแล้วก็ยังมีร่างกายเล็กเตี้ย เด็กหนุ่มผู้นั้นอันที่จริงแล้วไม่ได้สูงมาก แต่สูงกว่านาง นั้นเมื่อท้องฟ้าถล่มลงมา เขาจึงค้ำยันแทนนาง ลั่วลั่วไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดตนถึงรู้สึกดีใจยิ่งนัก หัวเราะฮ่าฮ่าออกมา หลังจากนั้นก็นึกถึงบางอย่างออก ยันกายขึ้นร้องเรียก มีใครอยู่บ้าง ผู้คนในเผ่านาง10 กว่าคนได้ยินเสียงดังขึ้น ก็พากันรีบรุดมาอย่างรวดเร็วประหนึ่งลมพัด นางกล่าวถามอย่างร้อนรน เขาไม่เป็นไรใช่หรือไม่ ผู้ที่สามารถปรนนิบัติใกล้ชิดนางได้ ไม่ว่าจะเป็นสตรีหรือบุรุษ ล้วนต้องฉลาดหลักแหลมอย่างยิ่ง เมื่อได้ฟังก็รู้ว่านางถามถึงผู้ใด มีคนหนึ่งเอ่ยรายงาน ขุนพลเทพเซี่ยสิงชวน เมื่อคืนมาทันเวลาพอดี เด็กหนุ่มผู้นั้นไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดเจ้าค่ะ ลั่วลั่วตบอกตนเองให้หายกลัว เช่นนั้นก็ดีแล้ว นางพลิกกายลงจากเตียง เอ่ยว่า ข้าจะไปดูเขาซะหน่อย คนเหล่านั้นจ้องมองกันแวบหนึ่ง จากนั้นคุกเข่าลงพร้อมกัน มีบางคนถึงขนาดขอบตาแดงก่ำ ลั่วลั่วตื่นจากภวังค์ กล่าวออกไปด้วยความรู้สึกผิด ข้าขอโทษ ต่อไปจะไม่ให้เกิดเรื่องเหมือนเมื่อคืนอีกแล้ว คนในเผ่านางรู้สึกโล่งอกเหลือเกิน องค์หญิงในที่สุดก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ข้าอยากไปดูเขาจริงๆ ลั่วลั่วจ้องมองผู้คน เอ่ยด้วยความจริงจัง เขาเป็นคนสำคัญสำหรับข้า ฟังประโยคนี้จบ ในห้องพลันแปรเปลี่ยนเป็นเงียบกริบ คิดไปถึงเรื่องเมื่อคืนที่องค์หญิงแอบหนีออกไปจากสวนไป่เฉ่า จนสบโอกาสให้เผ่าปีศาจลอบทำร้าย ล้วนเป็นเพราะดึกดื่นค่ำคืนอยากจะไปพบเด็กหนุ่มคนนั้น คนในเผ่านางรู้สึกตื่นตระหนก องค์หญิงในที่สุดก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วจริงๆ